น้ำท่วมทุกคนดูสิ เห็นไหมสะอาดสะอ้านนี่ต้นไม้แตกหน่อใหม่ ตำลึงต้นใหม่หลังน้ำท่วม อันนี้ต้นอะไรอ่ะ บัวบกเหรอหรือว่าแว่นแก้ว นี่ทำไมใบมันเป็นหยิกหยักหยักหยักอย่างเงี้ยปกติบัวบกจะไม่หยักเนาะ เนี่ยแตกยอดใหม่โอเคเนาะ น้องต้นข้าวเป็นไงจ๊ะเมื่อคืน มีหน้าที่ร้องเพลง ขับกล่อมชาวโลกทุกคน แต่ได้เงินไง น้องต้นข้าวเขาไม่ได้เสียเงินนี่เขามีแต่ได้เงินทุกคนถูกไหม ถูกไหมจ๊ะแล้วไปลืมอย่าลืมไปลืมโหวต ลืมโอนเนาะ น้องก็จะได้แบบ ลำดับที่ดีที่สุดทุกคน โอเคไหมไปเดี๋ยวจะออกไปไหนไปวันนี้ธนาคารก็หยุดเนาะ มีออนไลน์อีก2ชั่วโมงทุกคน นะฮะจัดตารางลงตัวมากพอหลังจาก2ชั่วโมงปั๊บเราก็สะดวกทำนู่นทำนี่จุ๊บจิ๊บทำคลิปเพิ่ม โอ้ยดูสิ นี่คือหาดใหญ่ในหลังน้ำท่วมแต่ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีกองขยะเล็กๆน้อยๆบ้างแล้วก็ขยะจากทุกบ้านน่ะ เพราะมันท่วมหนักไง เขาก็ไปกองกันตรงแถวสี่แยกสะพานดำอะทุกคน เป็นภูเขาเหลากาเลยทุกคน มันก็ขยะจากบ้านเรือนร้านค้านี่แหละ ก็ต้องทำใจหาต้องใช้เวลาตรงนั้นก็จะเป็นกองขยะ นะฮะจากทั่วทุก ซอกซอยในอำเภอหาดใหญ่หาดใหญ่ในด้วยนะฮะ โอเคเนาะ โอเค แต่ว่าเห็นว่าวันนี้วันหยุดเนี่ยน้องต้นข้าวคงนอนตื่นสายได้ใช่ไหม เพิ่งเดินทางมา สนามบินหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งก็ไปวัดอะไรจำได้ยัง วัดโคกม่วง นะฮะ เมื่อคืนฟังน้องต้นข้าวพูดบอกว่า ไปเห็นมาฝ้าเฟอร์พัดลม น่าสงสารน่าเห็นใจอะไรประมาณนี้ จริงๆน้องน่าจะถ่ายรูปมานะคนจะได้เชื่อไง ว่าน้องไปจริงถูกไหม มันก็ต้องมีภาพประชาสัมพันธ์นี่อ่อนประชาสัมพันธ์อีกแล้ว นี่ฮะบ้านเรือนเริ่มฟื้นตัวเซเว่นข้างหน้าเริ่มมีรถมาทำกระจกใหม่ละ คือน้องลงไปแถววัดโคกม่วงใช่ไหม อ๋อ คือน้องยังเป็นเด็กไง การพูดจาในรายละเอียดบางทีก็อาจจะมันต้อง มีคนคอยบอกมากกว่านี้ นะแต่น้องอ่ะต่อให้มีคนคอยบอกยังไงถ้าน้องเขาไม่พูดมาจากใจหรือความจำของเขาเองอ่ะ มันก็ยากนะ น้องก็เป็นคนพูดเป็นนะมึง ขออนุญาตใช้ภาษาพ่อขุนได้ไหม พูดเป็นพูดเพราะแต่บางทีมันตกหล่นไง สั้นๆไงขยายได้อีกไง มึงเข้าใจไหมน้องก็ต้องประสบการณ์อีกหน่อยอายุแบบ30เนี่ยเขาก็จะพูดแบบวาทศิลป์มากกว่านี้แน่นอน นะครบถ้วนมากกว่านี้ ใช่ไหมอย่างเช่นบอกว่าไปดูพื้นที่อย่างเงี้ย ก็ต้องสามารถที่จะมีภาพมีอะไรมายืนยัน ว่าไป แหล่งน้ำท่วม ฝ้าเฟอร์พังทลายโรงเรียนพังยับเยิน ทีมงานประชาสัมพันธ์ก็ ต้องมีภาพน้องต้นข้าวยืนอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ในที่เกิดเหตุที่ไปมา อันนี้จะเป็นแบบปาท่องโก๋ด้วยทุกคน ปาท่องโก๋ นี่ฮะเซเว่นเดี๋ยวก็ จะกลับมาทุกคน แต่ร้านค้า ตรงนี้เป็นถนนคนเดินทุกเย็นแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดมีของอร่อยเยอะน่ากินมากที่สุด นี่ฮะเซเว่นณวันที่10พรุ่งนี้11เห็นว่าน้องต้นข้าวเขาจะไปร้องเพลงที่ ศูนย์โตโยต้าที่ไหนสักที่หนึ่ง นะฮะแล้วก็มีก็ติ่งพวกเรานี่แหละ ก็อวยกันบอกว่า <laughs> โฆษณาต้องเข้าแล้วอะไรไม่เบื่อบ้างเหรออวยกันแบบว่า นี่ก็อวยเหมือนกันนะช่องนี้ก็อวยน้องนะไม่ใช่ไม่อวย แต่แบบบางที <laughs> มันก็อย่าฝันเกินความจริงให้เป็นไป ธรรมชาติ แต่น้องเขาคงแบบไปไกลอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะห่วงตัวเองกันไว้ก่อนทุกคน ว่า จะทำอะไรต่อไปสร้างสรรค์สังคมมีกินมีใช้แบบยั่งยืนเศรษฐกิจแบบพอเพียงอะไรประมาณนี้ เข้าใจใช่ไหม ใช้ชีวิตแบบว่า ไม่ฟุ้งเฟ้อ ไม่เพ้อคลั่งอะไรประมาณนี้ นะฮะนี่ฮะตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมอาหารมุสลิมด้วยนะจริงๆแล้วทั้งซอยนี้ซอยขวาซอยซ้ายฝั่งนู้นออกไปก็เป็นเพชรเกษมไง เห็นไหมมีรถสองแถววิ่งเมื่อกี้ไปทางซ้ายก็คือเข้าไปสนามบินแล้วก็ตอนนี้ก็มีรถไฟฟ้าจากกรุงเทพแต่ก็ไม่รู้จะมาบริการกี่วันเห็นว่าไม่กี่วันก็จะกลับ กรุงเทพแล้ว ร้านแบบนี้เขาจะเปิดตอนเย็นๆนะทุกคน เป็นตลาดเย็นไง เข้าใจไหม ตลาดนัดถนนคนเดินตอนเย็นๆทุกซอกซอยแต่ฝั่งนู้นจะเป็นเช้า ตอนนี้ก็จะมีร้านปลาหมึก จากพัทลุงชุบแป้งทอดปลากระเบนปลาจ้องม่องอ่ะ มาขายเนาะตอนนี้เขาก็อนุญาต หลังน้ำท่วมไง ใครจะไปตลาดกิมหยงก็นั่งสองแถวฝั่งตรงข้ามเนี่ยข้างหน้ารถเนี่ยถนนเพชรเกษม แต่ที่เราเดินนี่เป็นซอยเพชรเกษม35แล้วไง ออกมาตรงซอยตรงนี้ก็เป็นเพชรเกษมไปขวาก็ไปตลาดกิมหยง ไปซ้ายก็ไปสนามบินน้ำตกโตนงาช้างได้ทะลุไปถึงสตูลหลีเป๊ะได้เลยทุกคนเราเคยขึ้นรถตู้ฮะ ตรงเนี้ยตรงนี้เลย ไปขึ้นเรือเพื่อจะไปหลีเป๊ะ บริการดีมาก โอ้บริการดีมากทุกคนครับไปหลีเป๊ะถามมาได้นะสวยมากบริการดีมากแล้วร้านบนเกาะดีมาก ก็ไปกินมาหลายร้านแบบน่ารักอร่อย แล้วก็มีความเป็นกันเองไม่หยิ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวจริงๆทุกคน นี่ร้านนี้ยังไม่เปิดจริงๆร้านนี้ดังมากทุกคนเป็นร้านอาหารเช้า เป็นแนวฮาลาล จะเป็นไทยจีนพุทธมุสลิมจะอยู่ตรงเนี้ยสงบ โชคดีนะ ที่มีธนาคาร ไทยพาณิชย์ออมสินมาเปิด เมื่อก่อนไม่มีนะตอนเราเด็กๆอ่ะประมาณสักต้องไปในเนี่ยหาตลาดกิมหยงสาย1สาย2สาย3แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้จะมีคลองรอ1แล้วก็โลตัส เขาเรียกโลตัส หาดใหญ่ในทุกคน เห็นไหมท้องฟ้าสวยงาม นะ น้องต้นข้าวจะมาหาดใหญ่เมื่อไหร่ก็แจ้งกันบ้างนะจะได้ไปถ่ายทอดสดเห็นไหม คราวที่ล่าสุดที่มาอำเภอคลองหอยโข่งอ่ะ ไม่พูดสักคำหนึ่งบนเวทีด้วยซ้ำนะหลายๆคนน้องต้นข้าวก็ไม่พูดนะพูดแต่ชาวสงขลา เพราะว่าไม่กล้าพูดหาดใหญ่แล้วไงเพราะว่ารู้ตัวแล้วมั้ง ตอนนั้นน่ะวินาทีนั้นน่ะว่าตัวเองอยู่ที่อำเภอคลองหอยโข่งจะมาพูดว่าชาวหาดใหญ่มันก็ประดักประเดิดได้เนาะแต่เด็กเขาก็ฉลาดแหละหรือไม่ก็มีคนบอกว่าให้พูดว่าชาวสงขลา เพราะยังไงก็อำเภอคลองหอยโข่งอำเภอหาดใหญ่ก็เป็นอำเภอในสงขลาไงแต่หารู้ไหมเวลาพูดว่าชาวสงขลาเนี่ยเขาจะหมายถึงมึงไปกันนู่นที่นู่นจ้ะ หาดสมิลาจ้ะ ร่วม30 กิโลนั่นแหละเขาเรียกว่าสงขลาแต่ตรงเนี้ย ที่กำลังเดินเนี่ยเรียกว่าหาดใหญ่หาดใหญ่ใน ที่ธนาคารไทยพาณิชย์น้ำไม่ท่วมสูง โจ๊กก็มีนะจ๊ะ เข้าใจไหม แต่ถ้าพวกยูอ่ะ ไปทำบุญกุศลที่อำเภอคลองหอยโข่งจะมาบอกว่า ชาวหาดใหญ่น่ารักจังเลยอย่างนู้นอย่างนี้มันไม่ได้ไงเข้าใจไหมน้องเขาก็เลยใช้คำว่าชาวสงขลานี่หาไก่ทอดหาดใหญ่ ชาเย็นทุกคน ชาเย็น ดังนั้นคราวหน้านะถ้าเกิดจะมาอำเภอคลองหอยโข่งก็บอกกันตรงๆจะได้ไปรับถูก แล้วก็มีเม้นต์มาถามว่า ก็คุณก็รู้นี่ทำคลิปน่ะว่า คลองหอยโข่งอ่ะอยู่เขตอำเภอหาดใหญ่เอาไอ้สัตว์อุ้ยตายขอโทษ หลุดปากเล่นนึกว่าเล่น TikTok ทุกคน มันไปพูดตอนไหนว่า กิ่งอำเภอคลองหอยโข่งเป็น อยู่ในพื้นที่เขตหาดใหญ่กูพูดเหรอ กูไม่ได้บอกมึงสมองก่อน กูบอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นกิ่งอำเภอหาดใหญ่กิ่งอำเภอคลองหอยโข่ง เข้าใจไหมแล้วก็แยกตัวเป็นอำเภอมาตั้ง20 กว่าปีแล้ว สมองมึงต้องทำงานกันเยอะๆฮะบางคนนะบางคนก็ฉลาดเฉลียวอยู่แล้วน่ารักฮะ นี่ฮะตรงนี้สามแยกไทยพาณิชย์ไปนี่สนามบิน ไปทางนู้นนั่งรถฝั่งนู้นก็ไปตลาดกิมหยง โอเคไหม แต่เดี๋ยวจะไปรอรถไฟฟ้าฝั่งนู้นค่ะ น่าจะไปเซ็นทรัลค่ะทุกคน จะไปธนาคารเพราะธนาคารปิดหมดวันนี้ต้องไปธนาคารในห้าง เห็นไหมร่องรอยน้ำท่วมก็ยังมีแบบนี้ฮะ ทีมงานน้องต้นข้าวจะมาทำบุญโรงเรียนเยอะแยะหาที่น้ำจมนะฮะเพราะว่าหาดใหญ่ข่าวดังมากไปทั่วโลกก็มาสิไม่ใช่มาถึงลงเครื่องแล้วพูดทำนองเหมือนกับมีเม้นต์มาบอกว่า ก็ น้องเขาแบบเหมือนกับหาดใหญ่ยังไม่เรียบร้อยมีขยะมึงพูดอย่างนี้ไม่ได้ แล้วมึงมาอ้างว่า ขยะแบบเนี้ยยังไม่เรียบร้อยยังไม่สะอาด แล้วมึงก็ไปอำเภอคลองหอยโข่งวินาทีนั้นทันทีเหรอ มึงต้องวางแผนไว้ก่อนแล้วจะไปไหนอ่ะอาชีพมืออาชีพ ประชาสัมพันธ์ต้องแจ้งล่วงหน้าทีมสื่อมวลชนโซเชียลชาวหาดใหญ่ชาวแม้แต่อำเภอคลองหอยโข่งเขาจะได้รู้ จะได้ไปต้อนรับถูก มึงจะมาเม้นอะไรเลอะเทอะอวยกันยังกับกูที่ไปทะเลาะกับมึง กูแค่บอกว่าให้บอก มาทำแบบเนี้ย มันเสียความรู้สึกเหมือนกันนะ มึงเข้าใจไหม มึงบอกจะมาอำเภอหาดใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วอยู่ๆไปอำเภออีกอำเภอหนึ่งมันใช่เรื่องไหมก็พยายามจะอธิบายแล้วอธิบายอีกมึงก็ยังมาเม้นเหมือนกับไม่พอใจที่กูทำคลิปออกมาพูดความจริง รักได้หลงได้คลั่งได้แต่แบบให้รู้ด้วยว่าที่กูกำลังจะสื่ออ่ะ กูก็ยังรักน้องเหมือนเดิมมึง แล้วบางเม้นก็บอกว่าน้องเขาไม่รู้เรื่องน้องเขาไม่เกี่ยวกับกูบอกว่ามันเกี่ยวตอนไหนอ่ะ กูก็ไม่ได้ตำหนิอะไรน้องเลย ให้ไปไหนก็ไปร้องที่ไหนก็ไป ถูกไหม เมาเครื่องเมาเรือ น้องก็ร้องอะไรประมาณเนี้ย ไม่มีใครว่าอะไรน้อง แต่กูกำลังบอกว่าในเมื่อทีมงานอ่ะ สโมสรโรตาแลกโรตารีอะไรอ่ะ มึงจะมาเนี่ยมึงก็ต้องวางแผนรู้ล่วงหน้าก็บอกนิดนึงดีๆบอกมาเลยคนได้รู้จักอำเภอคลองหอยโข่ง แล้วกูก็ไม่เคยได้ข่าวอำเภอคลองหอยโข่งว่าน้ำท่วมหนัก ขนาดไหนด้วยซ้ำ แต่หาดใหญ่อะยับเยินมึง จะมาอ้างบอกว่า มีกองขยะบ้างอย่างงู้นอย่างนี้มึงจะเอาสะดวกเหรอท่านมึงก็โอนมาให้เขาเลยไม่ต้องเดินทางมาลำบาก ถ้ามึงเข้าข้างกันแบบนั้นนะถูกไหมเนี่ยมายืนรอรถแบบเนี้ยทุกคน เห็นไหมเราก็จะเห็นบรรยากาศแล้วบางทีคนรู้จักมันก็เห็นเรา มันจะจอดรถทักก็ไม่ได้ใช่ไหม แต่บางคนขี่มอเตอร์ไซค์นะเห็นได้ข่าว มาเห็นเราไม่ได้ใส่หน้ากาก ยืนอย่างเงี้ย เขาก็ไปแจ้งรายงานที่บ้าน ที่บ้านก็โทรเข้ามาว่า มีคนเห็นนะ เราก็อ้าวก็โมโหสิ เสือกสารแหนดีนัก ถ้าเกิดเห็นเรายืนอยู่ก็ทักสิ ไม่ใช่ไปบอกคนอื่น ใช่ไหมใครจะไม่ชอบหรือเราไม่ชอบ ถูกไหมฮะทุกคน มันต้องระวังฮะมาข้างถนนมาทำธุระปะปังคนรู้จักมันเห็นเราได้คนไม่รู้จักอ่ะไม่เป็นไรหรอก คนไม่รู้จักเห็นเราถ่ายคลิปเราก็ไม่ได้แคร์เพราะเขาก็ไม่สามารถไปเมาส์นินทาเราได้ว่าเป็นใครถูกปะ แต่ถ้าคนรู้จักอ่ะมึงทำเป็นไม่ทักแล้วแถมไปเมาส์ว่าไม่ใส่หน้ากากยืนอยู่ข้างถนนอย่างนั้นอย่างนี้นี่ตลาดสดหาดใหญ่ใน ตลาดนัดตรงนี้ค่ะทุกคนวัดหาดใหญ่ในเลี้ยวซ้าย วัดหาดใหญ่ในเป็นวัดที่ มีพระนอนที่สวยที่สุด นะ แล้วก็มีประเภทแบบพอเราถ่ายแบบเนี้ยคือคนที่มันผ่านกล้องหรือมันนั่นอ่ะ มันก็หันมามอง เราก็จะไม่ค่อยชอบนะจะแบบรู้สึกว่ากูไม่ได้ถ่ายมึง อะไรประมาณนี้ทุกคนเข้าใจไหมเนี่ยช่องของเราฟรีสไตล์อยากพูดอะไรที่เหมาะสมอยากพูดก็พูด แต่อะไรที่ไม่อยากพูดพูดแล้ว มันไม่ดีอ่ะเสียหายกับใครเราก็ไม่พูด อย่างกรณีเรื่องดราม่าน้องต้นข้าวกูต้องพูดไงใครมาแซะน้องกูก็ต้องปกป้อง แต่เวลากูอวยกูก็อวยอย่างมีสติ ไม่ใช่แบบไร้สติ พอกูพูดถึงเรื่องจะไปทำไมไม่มาหาดใหญ่ไม่มีใครว่าหรอก จะไปช่วยอำเภออื่นก็ยินดีเห็นไหมกูก็เป็นคนดีนะกูก็แบบเป็นใจกว้าง แต่ให้บอกตรงๆไม่ใช่แบบว่าตั้งใจจะไปคลองหอยโข่งตั้งแต่แรกอีกอำเภอหนึ่งนะมึง แล้วมึงบอกว่ามาหาดใหญ่กันอย่างเงี้ย ให้น้องเขาพูดผิดพูดถูกหรือเปล่าเห็นไหม เราก็คิดได้กูมีสมองนี่ไม่ใช่แบบอวยแบบไร้สมองเหมือนประเภทบางคนที่แบบเวลาอวยศิลปินทั่วไปอ่ะโอ้ย เข้าใจไหมบางทีมันก็เกินไป เวลากูพูดอะไรที่เหมือนกับจะทะเลาะกันไม่ได้ทะเลาะเลยมึงเม้นมาสร้างสรรค์หน่อยไม่ต้องมาเม้นบอกว่าแล้วหาดใหญ่อ่ะ กับ อำเภอ คลองไหโข่งอ่ะ มันห่างกันกี่กิโลอะไรประมาณนี้มึงเข้าใจปะ มึงจะรู้ไปทำไมไปหาสิ มันไม่ได้เป็นชายแดนไทยกัมพูชามึงจะข้ามชายแดนประตูเปิดแล้วก็มึงก็เข้าไปแบบนั้นมันต้องเดินทางเป็นสิบสิบกิโล พูดยังกับว่าแหมมันไม่ได้ไกลทำไมไม่ไปอะไรเงี้ยกูจะไปทำไมในเมื่อมันสตรอเบอรี่ชีสเค้ก ว่าจะมาหาดใหญ่แต่ไม่มาอารมณ์อย่างนั้นไงมันเกิดอารมณ์แบบนั้นขึ้นเข้าใจไหม มึงอย่ามาตอแหลเล็กตอแหลน้อย บอกมาตรงๆแล้วอยู่บนเวทีก็ไม่เห็นมีคนพูดย้ำถึงว่าอยู่อำเภอคลองหอยโข่งทำให้คนที่ดูไลฟ์สดอ่ะเข้าใจว่ามาหาดใหญ่ แล้วพูดว่าเป็นสงขลาอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหมอย่าทำแบบนี้อีก อย่างน้อยคนอื่นเขาไม่รู้เพราะกูน่ะเป็นคนหาดใหญ่ไงกูเลยรู้ไงแล้วกูก็มารอน้องไม่ใช่ไม่รอแล้วกูก็รอเกอร์ น้องไม่ได้มาหาดใหญ่กูก็นั่งรอที่มอ รอกำหนดการว่าตกลงจะไปจุดไหนมันจะได้สะดวกแต่ที่โผล่ไปอีกอำเภอหนึ่งมึงว่ากูควรจะรู้สึกไหม กูควรจะด่าด้วยซ้ำถูกไหมแต่กูไม่ด่า โอเคไหมอย่ามาเม้นแบบหาดใหญ่ยังสกปรกน้องเขาอยู่ก็เลยหาไปใกล้ๆมึงพูดอย่างนี้ไม่ได้ไงมึงช่วยแล้วไง แสดงว่ามึงทำงานกันไม่มืออาชีพพอมึงลงเครื่องปั๊บมึงมารู้ว่าหาดใหญ่เขาก็ทำความสะอาดกันสะอาดสะอ้านเขาก็เดินทางกันปกติแล้วเห็นไหมนี่มึงดูสิ เห็นไหมพลัสคอนโดสะพานดำ เห็นไหมมองมอก็ไปทางนี้ได้ไปถึงกันหมดโรงเรียนซ้ายมือก็โรงเรียนวัดหาดใหญ่ในก็จมน้ำมึงก็มาได้ วัดคลองแหออกไปนอกเมืองหน่อยเป็นอีกตำบลหนึ่งมึงก็มากันได้วัดเนี่ยวัดท่าเคียนเนี่ย โรงเรียนก็มี นะจมน้ำกันเป็นแบบชิบหายวายป่วงกัน ไม่ได้มีแต่ที่อำเภอคลองหอยโข่งมึงจะไปอ่ะก็ยินดีปรีดาดีใจที่มึงเอามาเงินมาช่วยแต่ให้บอกกันตรงๆว่ามึงมาอำเภอคลองหอยโข่งจะได้แบบส่งเสริมการท่องเที่ยวไง ใช่ไหมพูดมาจะได้พูดย้ำๆไปว่าอำเภอคลองหอยโข่งมีที่เที่ยวอะไร มีเรือนพำนักประพันปีหลวงก็มี ที่พระองค์ท่านเคยมาดูแลต้นน้ำแบบอะไรอ่ะ มาพักมาเป็นเรือนพำนักของพระองค์ท่านน่ะเพราะท่านแบบใส่ใจเรื่องของน้ำธรรมชาติป่าไม้ หรือแม้แต่คลองเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำคลองหลาอย่างเงี้ย เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยของตำบล คลองหอยโข่ง ได้มาถามบอกว่าแล้วห่างกันกี่กิโลมึงเข้าใจไหมเวลาสงขลาอย่างเงี้ย ทุกอำเภอมันติดกันหมดแหละแต่มึงจะไปอยู่ตรงชายแดนเขาไหม มึงจะไปอยู่ตรงแนวชายแดนอำเภอไหมเวลาน้องต้นข้าวมาอำเภอคลองหอยโข่งอำเภอสะเดาแล้วมึงจะได้ไปเดินข้ามฝั่งไปแล้วก็เดินไปสะดวกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง เพราะบางคนอยู่ตลาดกิมหยงเขาจะไปคลองหอยโข่งมันก็ไกล บางคนอยู่หาดใหญ่ในก็ไปอีกเป็นสิบสิบกิโลมันก็ไม่ใกล้ มึงเข้าใจไหมบางคนเนี่ยอยู่มออย่างเงี้ย เป็นเพิ่มระยะทางเข้าไปอีกไม่ใช่หมายความว่าอำเภอทุกอำเภอติดกันแล้วมึงจะแบบข้ามฝั่งไปเหมือนไปเที่ยวเขมรไปปอยเป็ดนะมึง สมอง คือเรื่องของเรื่องคือมึงจะใกล้จะไกลไม่สำคัญหรอก เข้าใจไหมแต่ต้องบอกให้รู้ว่ามึงจะมาอำเภออะไร ให้เกียรติเขาหน่อยว่าอำเภอเขาก็มีตัวตนนะมึงไม่ใช่แบบว่าโอ้หาดใหญ่ดังหาดใหญ่พังพินาศหาดใหญ่ข่าวดังมากท่วมหนักมากก็เลยบอกว่าจะมาหาดใหญ่ แต่ไปอีกอำเภอหนึ่งก็ไม่มีใครว่าหรอกแต่บอกกันตรงๆ อย่างที่กูบอกไงอย่าทำเป็นแหล่เล็กแหล่น้อยโอเคไหม ช่องนี้ก็ดูเพลินๆขำๆนะอย่ามาเม้นอะไรเลอะเทอะอีก เดี๋ยวกูด่าให้ไม่ใช่เดี๋ยวก็จะแบบดราม่าอีกทุกคน โอเคไหมทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ลงไปก่อนนะ bye bye สบายสบายค่ะกำลังรอรถไฟฟ้าจากกรุงเทพซึ่งเขาส่งมา4คันวิ่งรอบหาดใหญ่สนามบินมอ เพื่อจะรับส่ง ชาวหาดใหญ่แต่คนเริ่มรู้มากขึ้นตอนนี้คนเริ่มมาขึ้นบริการมากขึ้นแต่เขาก็จะหมดวันแล้วไง อันนี้ทางไทยพาณิชย์จำง่ายๆนะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นชุมชนใหญ่มากข้างขวามือก็เป็นชุมชนใหญ่มากเป็นบางแฟบวัดหาดใหญ่ในทุกคนไม่ใช่ว่าแบบมาเห็นแบบนี้แล้วโอ้ยไปแต่กิมหยง รู้ไหมว่าชุมชนหลังไทยพาณิชย์หลังธนาคารออมสินอะ ไปลึกกันถึงแบบมีซอยกันเต็มชาวบ้านอยู่กันโดยที่ไม่แคร์สื่อเลย ไม่มีโรงแรมใหญ่เขาก็ไปพักกันในเมือง ที่ห่างกันประมาณกิโล กว่าๆก็ถึงกิมหยงก็จะมีโรงแรมเยอะแยะมากมายแต่ในเนี้ยเขาจะไม่มีโรงแรมใหญ่อะ จะมีก็แต่โรงแรมแก้วรีสอร์ทซึ่งอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงแถวใกล้โรงเรียนยศซึ่งเป็นโรงเรียนที่สมเด็จพระราชินีอ่ะ ทรงเคยเรียนตอนสมัยมัธยมอ่ะทุกคนก็จะเป็นรีสอร์ทเล็กๆน้ำท่วมไปแล้วทุกคนตอนนี้กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์กันอยู่ โอเคนะเดี๋ยวขอรอรถก่อน เดี๋ยวเจอกันที่มอ.หรือไม่ก็เซ็นทรัลเฟสติวัลเพราะต้องไปทำธุรกรรม ธนาคารปิดหมดวันนี้วันรัฐธรรมนูญเนี่ยป้ายสีฟ้าๆจากสะพานลอยเนี่ยข้างล่างเนี่ย ไปวัดหาดใหญ่ในได้ ตอนนั้นก็น้ำท่วมยับเหมือนกันตอนนี้เช้าๆก็ แม่ค้าก็มาขายในตลาดนัดบ้างแล้วทุกคนนะฉะนั้นอย่ามาอ้างว่าโอ้ยหาดใหญ่ยังแบบยังไม่เรียบร้อยก็เลยไม่มามึงอย่ามาสตอกูเกลียดมากเลยคนพวกเนี้ย พูดเหมือนกับแบบออกรับแทนออกตัวแทนเหมือนกับจะทะเลาะกับกูไม่ใช่มึงกูไม่ได้ทะเลาะกับมึงกูไม่รู้จักกับพวกมึงกับมึง แต่มาเม้นอะไรให้สร้างสรรค์หน่อยอย่าเข้าข้างกันแบบผิดๆที่กูพูดเนี่ยประเด็นก็แค่ว่า บอกกันตรงๆ จะไปอำเภออะไรก็บอกกันมาบอกมาคำเดียวเราจะได้รู้จะได้เตรียมตัวเดินทางล่วงหน้า มึงเข้าใจไหมไม่ใช่มาอ้างว่าโอ๊ยมาเปลี่ยนใจกระทันหันเพิ่งรู้เพิ่งหาเวทีหาเก้าอี้อะไรแบบมันไม่ใช่ไง มันสตอเกินไง มึงเข้าใจที่กูพูดไหมเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะยาวไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะไปกินข้าวขาหมูหรือไม่ก็ซิสเลอร์หรือ KFC แถวเซ็นทรัลแถวมอ.โอเคไหม เจอกันครับติดตามน้องต้นข้าวให้กำลังใจรักน้องรักเสียงเพลงน้องที่ร้องทุกเพลงเพราะมากอยากให้มีเพลงใหม่ๆมาตลอดทุกคนมันจะได้ไม่เบื่อไง เข้าใจไหมแต่คนเรารักไปแล้วบางคนเขาก็ไม่มีเบื่อชอบเพราะน้องเขาแบบร้องเพลงแบบไม่น่าเบื่อเข้าใจไหมร้องเพลงแนวไหนก็เพราะไปหมดเลยเก่งมากหายากมากสมควรแล้วแหละที่มีแต่คนหลงน้องทุกคนนะแล้วก็สนับสนุนน้องต่อไปนะช่องนี้ก็สนับสนุนน้องค่ะ แต่ถ้าเกิดกูจะติติงมึงก็ อย่าลืมกูเป็นกัลยาณมิตรนะ กูไม่ได้มาตอแหลอวยไปวันๆแบบไม่มีสมองนะโอเคปะอะไรที่ไม่ดีแล้วก็เหมือนรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี โอเคไหมโอเคจ้าเจอกัน EP หน้านะจ๊ะ